สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ หน้าที่การงานมั่นคงเป็นอย่างมาก คนในเครื่องแบบ คนมีตำแหน่งแห่งที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนทำกิจการเจริญก้าวหน้าคนค้าขายสามารถที่จะลงหลักปักฐานได้เป็นอย่างดี ในระยะที่ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพของเรือนการงาน ช่องทางทำมาหากินใหม่ๆก็เปิดกว้างขึ้น เพราะว่าพระอาทิตย์สถิตในตำแหน่งที่เป็นราชาโชคนะคะ มีโอกาสทำงานร่วมกันกับบุตรหลานบริวาร มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับญาติสนิทมิตรสหายทั้งที่เจอกันบ่อยและไม่เจอกันบ่อยในห้วงนี้ในเดือนนี้เฮฮาปาร์ตี้กันอีกด้วย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายน 2564 กันในคลิปข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนมิถุนายน 2564 ถ้าแอดมินพูดทำนายช้าไปก็ขอให้คุณผู้ฟังเข้าไปที่การตั้งค่าคลิปนะคะ แล้วก็กดไปที่สปีด 1.2 หรือว่า 1.5 แล้วแอดมินก็จะพูดไวทันตาทันใจฟังสนุกฟังสบายสำหรับคนที่ชอบอะไรเร็วๆทันทีเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่แนะนำกันเข้ามานะคะ ลัคนาก็คือผู้ที่นำวันและเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนา หรือเรียกง่ายๆว่าช่วงเวลาเกิดของคุณนะคะ ส่วนราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนั่นเอง ในเดือนนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวเมษนั้นมีตำแหน่ง 2 ที่ก็คือต้นเดือนถึงกลางเดือน 1-15 นั้นอยู่ที่ราศีพฤษภภพกระดุมพระ พอหลังวันที่ 15 ย้ายไปที่สหัชชะได้ตำแหน่งราชาโชค ก็ทำนายได้ว่าในช่วงเดือนนี้ช่วงต้นเดือนพฤษภจะได้ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการทำมาหากิน แล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาจากรายได้ประจำหรือว่าบางคนนั้นมีโอกาสที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ ร่วมมือปรึกษาหารือกันทำกับบุตรหลานบริวารหรือว่าพี่ๆน้องๆที่อายุน้อยกว่า แล้วก็ออกมาประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองได้รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็พอหลังวันที่ 15 ตำแหน่งดาวเนี่ยจะดีมากขึ้นคือได้ตำแหน่งของราชาโชคก็คือมีโชคที่ได้มาอย่างง่ายๆ เพราะว่าพระอาทิตย์นั้นย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะ ก็เป็นไปได้ว่าจะได้พบปะกับบุตรหลานบริวารมิตรสหายทั้งเก่าและใหม่ ทั้งที่พบกันบ่อยๆและไม่ค่อยพบเจอกันเลยก็จะวนกลับมาพบเจอกันในช่วงระยะเวลานี้มีความสุขสดชื่นแจ่มใสนะคะ และบุคคลเหล่านั้นก็อาจจะมาพูดคุยทำให้ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นเกิดไอเดียใหม่ๆ หรือว่าช่วยกันทำนะคะ หรือว่าบางทีก็นำโชคลาภมาให้ เพราะว่ามีกิจกรรมร่วมกันด้วย อาจจะไปสังสรรค์กินเลี้ยงเปิดปาร์ตี้หมูกระทะสนุกสนานกันอยู่ภายในบ้าน ในห้วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งก็ไปสัมพันธ์กับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเจ้าเรือนอริที่เข้าสู่ภพเรือนตัวเองตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนเป็นต้นมาและอยู่ตรงนี้มาจนถึงวันนี้นะคะ คือมันจะมีบุตรหลานบริวารญาติมิตรสนิททั้งสนิทไม่สนิทพบเจอไม่พบเจอมาพบปะกับชาวลัคนาราศีเมษในห้วงเดือนมิถุนายนอย่างแน่นอนและบางทีเยอะกว่าปกติด้วยก็มีเหตุให้ชาวเมษหลายท่าน ต้องใช้เงินในการต้อนรับหรือว่าต้องบริหารเงินหรือว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องไปดูแลในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนะคะ เรียกว่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการพบปะสังสรรค์มากขึ้น อันเป็นเหตุที่เกิดจากว่าดาวราหูอยู่ตรงนั้นและพุธเข้าไปกุมร่วมกันค่าใช้จ่ายลักษณะนี้จะมีต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมที่พระพุธเดินออกจากภพการเงินค่ะเรื่องหน้าที่การงานของชาวลัคนาเมษนั้นค่อนข้างมั่นคงนะคะ ในระยะนี้คนมียศมีตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ประสบความสำเร็จเป็นอันดี ภายใน 2 ปีนี้จะต้องได้รับอะไรดีๆอย่างแน่นอนจะเกิดขึ้นช่วงใดช่วงหนึ่ง หรือว่าเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นไปได้ บางคนอยากได้โยกย้ายอยากขยับอยากไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็จะมีโอกาสได้ดั่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ ถ้ามียศมีตำแหน่งก็อย่างที่แอดมินบอกได้ยศใหญ่โตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้ามีกิจการหรือค้าขายก็แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคง หรือว่าทำกิจการงานใดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นงานค้าขาย โดยเฉพาะงานที่ตัวเองมีความรู้ความสามารถ มีความถนัด มีความชอบธรรม แล้วได้ทำตรงกับที่ตัวเองมีความรู้ยิ่งพัฒนาขึ้นไปและจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงจากอาชีพเหล่านี้ เพราะว่าดาวหน้าที่การงานนั้นค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอย่างเหนียวแน่นไปยาวๆจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ที่ยังว่างงานยังหางานยังขยับขยายยังรู้สึกว่ามันยังไม่ตรงกับตำแหน่งยังไม่ตรงกับความรู้ความสามารถของตนเองอย่าเพิ่งท้อนะคะขอให้รีบทำรีบหารีบมองช่องทางในช่วงระยะเวลาทอง2ปีของคุณนี้คุณจะพบหนทางที่ดีขึ้น อย่างแน่นอนเพราะว่าดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีถึง2ปีมันไม่ใช่ว่าลัคนาราศีอื่นจะได้นะคะดาวการงานของคุณนั้นมั่นคงมากในส่วนของเมษที่ดาวพื้นดวงส่งผลไม่ดีต่อคุณเนี่ย ความดีที่แอดมินบอกมันก็จะบั่นทอนลงไปความโชคดีนะคะ ยิ่งหากว่าดาวเสาร์พื้นดวงของคุณกับดาวเสาร์จรนั้นทำองศาที่ไม่ดีต่อกันมันก็จะด้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าพลังของดาวเสาร์จรนั้นเสื่อมถอยลง เพราะว่าดาวเสาร์พื้นดวง มีองศาที่ไม่ดีต่อกัน ในส่วนของลาภผลประโยชน์จากพระราหูในเดือนนี้ยังพอมี แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าแม้ว่าพระราหูจะเป็นดาวแห่งโชคของคุณ แต่ราหูในเดือนนี้นั้นเขาเข้าตำแหน่งนิจซึ่งแปลว่าต่ำต้อย ราหูไม่ค่อยมีพลัง ไม่ค่อยมีแรงที่จะบันดาลโชคแบบเต็มๆ ให้ชาวลัคนาราศีเมษ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะต้องห้ามเสี่ยงโชคหรือว่าไปเล่นการพนัน มีโอกาสที่มันจะเกิดหนี้สินหรือว่าเสียเปล่า หรือแม้แต่ให้คนอื่นหยิบยืมไปก็จะมีโอกาสเป็นหนี้ศูนย์นะคะ ก็ดาวราหูหรือดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณในเดือนนี้สถิตอยู่ในภพการเงิน ครูบาอาจารย์จึงเรียกตำแหน่งของราหูในจุดนี้ว่าราหูค้นทรัพย์ เงินทองมีเข้ามาก็จ่ายได้ซ้ายจ่ายขวาได้หน้าจ่ายหลัง ได้เข้ามารู้สึกร้อนรนต้องหาทางจ่ายออกไป หรือว่ามันจะมีตัวแปรในลักษณะสภาพกลายเป็นเงินร้อน พอมีมาแล้วจะมีคนแบบจ้องช่วยใช้ และสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระมัดระวังคนใกล้ชิดทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งก็ต้องทวนไปถึงตอนแรกที่แอดมินบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการพบปะสมาคมผู้คนรอบตัวญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งคนใกล้และคนไกลก็ต้องระมัดระวังอย่ามัวรื่นเริงกับการได้พบปะกันแบบนานๆเจอนะคะ เพราะพุธกับพระราหูในเรือนการเงินนั้นเขาตั้งตนเป็นอริต่อกัน ในส่วนของดาวประจำตัวคุณก็คือดาวพระอังคารในเดือนนี้ส่งสัญญาณไม่ค่อยดีนักและเตือนชาวเมษหลายอย่าง เป็นต้นว่าพักผ่อนให้พอนะ ฉันรู้สึกเสื่อมถอย เพราะอะไร เพราะว่าตัวเขาเองนั้นเป็นนิจ ดาวอังคารนั้นมีสภาวะเสื่อมถอย เขามีพลังน้อย ส่งผลต่อชาวเมษอย่างไร ชาวเมษก็จะรู้สึกพลังน้อย ความมั่นใจน้อยลงไปด้วย แต่ความหงุดหงิดขี้โมโหสวนทางกลับมาทวีคูณ จะทำอะไรระยะนี้อาจจะขยึกขยักเงือกค้างไม่ทำสักที นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองของคุณนั้นเล็งกับดาวพระเสาร์นะคะ ในลัคนาราศีกรกฎ ความอึดถึดล่าช้า ความขี้เกียจ หรือว่าความอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคุณสมบัติเหมือนแบบคุณต้องลากซุงใหญ่ๆไปอ่ะ มันเป็นคุณสมบัติของดาวพระเสาร์ที่เข้ามามีผลกับตัวคุณ ความที่ดาวประจำตัวเป็นนิจก็ทำให้คุณเสื่อมถอยตามดาวไปด้วย ดังนั้นมันจะเสื่อมถอยทั้ง พลัง energy มันจะเสื่อมถอยทั้งอารมณ์ เสื่อมถอยอย่างไร เสื่อมถอยคือไม่ค่อยมีสติหรือว่าเอาแต่ใจตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมสติ แล้วพยายามรู้สึกตัวเองให้เร็ว เพราะว่าการมีปัญหาตรงนี้จะทำให้เรือนตัวเองซึ่งก็คือภพพันธุนั้นเดือดร้อน บ้านร้อนไม่น่าอยู่ คนที่อยู่ในบ้านเข้าหน้ากันไม่ติด ให้ชาวเมษทำอย่างไรดี พยายามนึกและดึงด้านดีของดาวพระอังคารออกมาให้มากๆนะคะ ในเมื่อลางเงือชอบลางยาดาวพระอังคารเข้ามาเป็นนิดดาวพระอังคารนั้น มีลักษณะที่ทำให้แตกแยกแตกหัก แต่ด้านดีของเขาคือขยันกล้าหาญ เพราะฉะนั้นดึงด้านดีของเขาออกมา หาอะไรทำให้มากที่สุด อย่าให้มีเวลาว่าง อย่าให้มีเวลาโมโห พยายามดึงด้านดีของดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์อาจจะเรื่อยๆช้าๆเอื่อยๆ แต่คุณสมบัติด้านดีคือนิ่งและไม่แสดงออก ไม่ค่อยมีใครอ่านอารมณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์หรือคนที่มีดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในตำแหน่งสำคัญในลัคนาราศีของตัวเองได้ง่ายนัก เพราะฉะนั้นนิ่งให้มากกว่าพูด พูดให้น้อยกว่าที่เคยพูด ใช้ความอ่อนหวานของดาวพระศุกร์มาช่วยด้วยก็ได้ หลังวันที่ 25 ดาวพระศุกร์จะเข้ามาในภพเรือนลัคนาราศีกรกฎตรงนั้น ตอนนั้นชาวเมษก็จะอ่อนโยนขึ้นนะคะ แม้ว่าดาวจะเล็งกันอยู่ถึง3ดวงก็พยายามมีสติและเอาด้านดีของทั้ง3ดวงนั้นออกมา เพราะดาวร้ายในดาวร้ายมีด้านดีนะคะ มีด้านดีอยู่เสมอ แล้วถ้าดาวร้ายอยู่ในตัวเรา มันก็ต้องมีด้านดีอยู่ในตัวเราเช่นกัน ซึ่งถ้าถามแอดมินเนี่ย แอดมินเข้าใจนะว่าทำไมระยะที่ดาวเดินแบบนี้ชาวลัคนาเมษจะรู้สึกหงุดหงิดโมโหร้าย เพราะว่ามันมีดาวเป็นนิจอยู่ในเรือนพันธุ ตัวเมษเองเนี่ยในเดือนนี้ แม้หลายเรื่องมันจะดี แต่ก็รู้สึกถึงความเป็นทุกข์ในการแบกภาระในการรับผิดชอบความรู้สึกของคนทั้งบ้านเอาไว้ อารมณ์ประมาณว่าทุกๆอย่างกลายเป็นฉันที่ต้องเป็นคนแก้ไขอยู่คนเดียว การเจรจาต่างๆโดยปกติแล้วก็เป็นคนที่พูดห้วนๆ พูดตรงๆอยู่แล้ว คราวนี้ก็เลยเจรจาไม่ค่อยราบรื่น กระทบกระแทกมันพานจะแตกหักไปคนละทิศละทางกัน แอดมินจึงต้องเตือนไว้ก่อนว่าควบคุมอารมณ์ให้เป็นสำคัญ มีสติให้ดีนะคะ ยิ่งระยะนี้ที่ดาวเป็น เดินแบบเสื่อมถอยแบบนี้ก็ต้องล็อกบ้านล็อกรถดูแลทรัพย์สินดูแลกระเป๋าเก็บมือถือให้ดีระมัดระวังการสูญเสียของรักหรือพลัดพรากจากคนที่เรารักถูกขโมยขโจรขึ้นบ้านหรือว่าเสียทรัพย์ด้วยเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งซึ่งอาจจะเป็นตัวเองทำตัวเองก็ได้ทราบแบบนี้เรานึกออกใช่ไหมคะทำไมแอดมินถึงบอกว่าต้องฟังอย่างมีสติประคับประคองตัวเองให้ดีอย่าให้ร้อนอย่าให้เดือดคือแอดมินเนี่ยทำนายให้มันดีทั้งหมดก็ได้ไม่เอาเรื่องนี้มาพูดก็ได้พูดแต่เรื่องแบบว่าหน้าที่การงานดีดาวสุภะดีดาวนั้นดีไม่ต้องเตือนก็ได้เพื่อที่จะเอายอดวิวหรือว่ายอดแชร์แต่ว่าแอดมินก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ดังนั้นก็ต้องเที่ยงตรงอะไรดีก็ต้องบอกให้ทราบว่ามันดีอะไรไม่ดีก็ต้องเตือนเพื่อที่จะระมัดระวังและวางแผนนะคะก็ ประคับประคองตัวเอง นิ่งให้มากกว่าเดิมนะคะ ปัญหาอยู่ไหมอยู่แต่มันจะลดทอนอุณหภูมิความร้อนลงไปได้มากอย่างแน่นอน เรื่องความรักของลัคนาราศีเมษในระยะนี้ คุณค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ เพราะว่ามันจะมีดาวพระเสาร์กับดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกัน ทีนี้คนโสดและไม่โสดสิ่งที่แอดมินอยากให้ระมัดระวังคือมันเจ้าชู้ทั้งหมด มันมีความกลุ่มกิ่มทั้งหมด มันมีความมีเสน่ห์ทั้งหมด ในขณะที่ดาวอังคารเจ้าเรือนตัวเองอยู่ในตำแหน่งนิดเสื่อมถอยแน่นอน มันไปกุมร่วมกับพระศุกร์อย่างที่แอดมินบอก เรื่องเสียชื่อเสียงในเชิงชู้สาวก็มาค่ะ ระมัดระวังนะคะ จะไปพัวพันกับคนที่มีพันธะอยู่แล้ว ระมัดระวังเขาจะเอาไปลงโซเชียล ทำให้เสียชื่อเสียงคือขจรกระจายเสียไปอย่างไกลๆเลย ทีนี้รู้อย่างนี้แล้วก็ต้องดึงสติเอาไว้ เรื่องไหนดีก็ทำ เรื่องไหนไม่ดีก็ทำ เรื่องไหนลังเล ให้มันรู้แจ้งเห็นจริงก่อนค่อยกระทำ รอให้ดาวอังคารหลุดจากภพนี้ไปในวันที่ 20 กรกฎาคมก่อน รอดพ้นจากการโดนเสาเล็งก่อน แล้วค่อยดำเนินเรื่องความรัก เพราะถึงตอนนั้นอะไรหลายอย่างก็กระจ่างแจ้งว่าเขามีคู่อยู่ไหม หรือตัวคุณเองมีคู่อยู่แล้วแต่ไปหลงไหลมัวเมาในเขา พอหลังวันที่ 20 กรกฎาคม หูตามันก็สว่างขึ้น เวลาทำอะไรมันก็มีสติมากขึ้น สำหรับคนโสดนั้นโอกาสพบเจอใครบางคนมีหลายช่วงจังหวะในเดือนนี้ต้นเดือนถึง 25 มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ที่ดูดีมากอายุน้อยกว่า เพอร์เฟกต์สุดๆ เพราะอะไร เพราะดาวศุกร์ไปกุมกับดาวราชาโชคในเรือนปุตตะ คนอ่อนกว่าแต่ดูดี เพอร์เฟกต์จะเข้ามาหานะคะ คนมีคู่ในเดือนนี้ยิ่งคู่ที่อยู่กันมานานถึงนานมาก ถ้าดาวจรกับดาวพื้นดวงส่งผลสำคัญต่อกันไม่ดี สัมพันธ์ต่อกันไม่ดี ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าต้องประคับประคองกันไปให้ได้ อารมณ์จะรุ่มรุ่มดอนดอน เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีปรวนแปร แต่โดยรวมแล้วมันมีดีกว่า มีโอกาสได้ไปเที่ยวตามที่ต่างๆร่วมกันในช่วงต้นเดือนนะคะ ถ้าเป็นคู่รักเพิ่งแต่งงาน มีโอกาสที่จะได้บุตรธิดาเพิ่มขึ้น หรือได้บุตรธิดาหลังจากที่พยายามกันอยู่ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะว่าตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์เป็นราชาโชค ถ้ามีบุตรหรือธิดา แต่แอดมินมองว่าลักษณะนี้น่าจะเป็นบุตรนะ น่าจะเป็นลูกชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในห้วงนี้ถือว่าดีเป็นอย่างมากทีเดียว สำหรับสุขภาพของชาวเมษในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างรวนเร เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี เพราะว่าดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนอริ ก็ให้ระมัดระวังค่ะ ความเครียดนะคะ ความดัน น้ำหนักตัว และเบาหวาน หรือเรื่องบ้านหมุนที่เกิดจากการนอนน้อยให้มาก ออกกำลังกายให้มาก พักผ่อนให้พอ ฟังคลิปนี้จบแล้วช่วยแชร์คลิปต่อไปให้แอดมินมีพลังใจในการทำช่องต่อไปให้ได้นานๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ